ก็สิเป็นประมาณเวลาเที่ยงนะครับ เที่ยงหน่อยๆกับหมูเฮาก็สิเงียบแหน่จักหน่อยเพราะว่าเขานอนพักผ่อนกันเบิดแล้วครับก็คือตอน หมูน้อยเขาเลี้ยงจัก จักเดือนจักมื้อเฮาจึงสิได้ขาย น้ำหนักที่ผมแนะนำขายก็ช่วงประมาณ เจ็ดกิโลหกกิโลเจ็ดกิโลครับถ้าเป็นหมูเฮาโตไวเฮาก็ได้ขายไวครับผมบ่ได้มีปัญหาโตไว เขาก็คอนเซปต์เฮาครับโตไว ขายของการเรื่องขายเนี่ย แล้วก็เฮาสิย่นระยะเวลาในการ ในการขุนเขานะครับสั้นลงครับแล้วก็ที่เนี่ย ครับสวัสดีครับ สำหรับมื้อนี้ก็กลับมาพ้อกับช่องหมูป่าท่งนาฟาร์มอีกเช่นเคยครับผม สำหรับมื้อนี้เดี๋ยวผมสิมาต่อคลิปจากคลิปที่แล้วครับก็คือเรื่องโต เลี้ยงง่ายโตไวขายเร็วครับผมเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาเว้าเรื่อง โตไวแล้วก็ได้ขายเร็วครับเดี๋ยวสองหัวข้อนี้ผมสิเว้าในคลิปนี้จบเลยครับผม ก่อนสิเข้าไปรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมช่องหมูป่าท่งนาฟาร์มครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผม การนี้ตอนที่ผมถ่ายตอนนี้ก็สิเป็นประมาณเวลาเที่ยงนะครับเที่ยงหน่อยๆกับหมูเฮาก็สิเงียบแหน่จักหน่อยเพราะว่าเขานอนพักผ่อนกันเบิดแล้วครับก็คือตอนเที่ยงเนี่ยเขาสินอนพักสบายๆเลยครับอยู่คอกผม ก็คือ บรรยากาศก็สิเย็นเพราะว่าตอนนี้อยู่ใต้ร่มไม้ก็สิมี อ่า อากาศที่เย็นกว่าปกตินะครับ สังกะสีก็มีครับแต่ว่าคือ ก็สิพออยู่ใต้ร่มไม้ก็บ่ได้ร้อนปานนั้นครับผมเดี๋ยวเขาไปรับชมรับฟังคลิปกันเลยครับผม ก็คือคลิปผมก็สิประมาณคือเก่าแหละครับเดี๋ยวผมสิถ่าย เบิ่งหมูไปนำ แล้วก็ เอ่อเว้าไปนำครับผม เนี่ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งฝั่งนี้ก่อนนะครับผม ฝั่งนี้จะเป็นโซน ของที่ผมเคยลงไว้อะก็สิเป็นโซนของหมูน้อยครับ โซนของหมูน้อยหมูน้อยตอนนี้บ่เหลือนะครับบ่เหลือเพราะว่าขายไปเบิดแล้ว ก็สิเข้าประเด็นกันเลย การโตไวขายของเนี่ยโตไวขายของเนี่ย ผมผมต้องบอกก่อนนะครับการโตไวขายของเนี่ย คือผมสิเน้นไปทางการเลี้ยงหมูน้อยครับการขายหมูน้อยโตไวเนี่ยครับการโตไว หมูน้อย หมูน้อยเขาเลี้ยงจัก จักเดือนจักมื้อเขาจึงสิได้ขาย ผมผมต้องบอกก่อนตัวนี้นะครับว่าผมจะจะอิงจากคอกผมที่ผมขายเป็นหลักครับเพราะว่าผมจังสิได้เว้าถูกผมสิบ่มโนขึ้นไปเองครับ ก็คือ เริ่มต้นขายได้ก็คือสามกิโลครึ่งครับสามกิโลครึ่ง สามกิโลครึ่ง น้ำหนักสามกิโลครึ่งขายได้เลยบ่ก็มีข้อแม้อีกเด้อครับข้อแม้ถ้าเป็นพ่อถ้าขายพ่อค้านะครับผมต้องบอกตัวนี้ถ้าขายพ่อค้า คือถ้าขายพ่อค้าสามกิโลครึ่งบางเทื่อเพิ่นก็บอกนะครับพ่อเนี่ยพ่อว่าหยังติครับ หมูเฮาจ่อยครับหมูเฮาจ่อย ตัวใหญ่ก็จริงครับแต่ว่าหมูจ่อยบ่ได้มีพุงบ่ได้มีหยังพ่อค้าเขาก็อาจจะ อาจจะยังบ่รับจังซี่นะครับแต่ว่าถ้าใส่เจ็ดกิโลอะใส่เจ็ดกิโลนั่นคือคือบ่มีตีเลยครับบ่มีตีเลยคือถ้าได้เจ็ดกิโลตัวใดหกกิโลตัวใดตอนใดก็คือเอาครับผม ผมบ่ได้ตีเรื่องอันนี้เลยแต่ว่าถ้าใส่สามกิโลครึ่งอ่ะบางเทื่อสามกิโลเนี่ยช่วงช่วงที่เขากินนมแม่เขาอ่ะ บางถ้าเป็นแม่ที่ให้นมลูกดีๆอ่ะโอกาสที่จะได้สามกิโลครึ่งอ่ะมีนะครับ แต่ว่าอยู่คอกผมก็ยังบ่เห็นนะครับผมก็บอกประมาณนี้ก่อนแต่ผมเคยเห็นของของเงินคลิปอื่นๆเพิ่นก็มีอยู่ครับกับเคยเคยมีเนาะแต่ว่า อ่าน้ำหนักที่ผมแนะนำขายก็ช่วงประมาณ เจ็ดกิโลหกกิโลเจ็ดกิโลครับเพราะว่าเขาจะได้ราคา ก็คือผมต้องบอกก่อนว่ามันจะราคาที่ดีกว่า ราคาจะสวยงามกว่าครับ ช่วงที่ผมขายล่าสุดก็ กิโลละ เออเจ็ดกิโลก็สิตัวละพันครับตัวละพัน ก็สิราคาก็สิงามอยู่ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องราคา อืมพ่อค้าเนาะที่เคยบอกไว้ ก็สิมีขึ้นมีลงครับตามช่วงฤดูกาลก็สิมีประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวมาเข้าประเด็นกันต่อครับผม การโตไวเนาะโตไวถ้าถ้าเป็นหมูเขาโตไวเขาก็ได้ขายไว้ครับผมบ่ได้มีบัญบ่ได้ว่า ไอ้เรื่องการขายเนี่ยคอกผมเนี่ยคลิปผมเนี่ย ช่องของผมผมจะเน้นไปทางแนะนำเรื่องการขายซะส่วนหลายนะครับการการป่วยการหยังบ่ได้มีหลายนะครับผมต้องบอกก่อนครับว่าหมู หมูป่าเฮาเนี่ย หมูป่าเฮาเนี่ย บ่ได้บ่ได้ป่วยง่ายขนาดนั้นครับบ่ได้ป่วยง่ายขนาดนั้นว่าเขาก็สิมีความแข็งแรงทนต่อโรคอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เจ้าดูล็อก เจ้าดูล็อกหน่อยตุกกี้หน่อย อันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาพัฒนาเป็นผสมป่าผมนี่แหละครับก็สิเบิ่งว่าเขาสิให้เนื้อแต่อันนี้ก็สิเด่นเรื่องเนื้อความใหญ่ไวครับอันนี้หมู หมูเจ็ดเดือนนะครับหมูเจ็ดเดือนหมูเจ็ดเดือนใหญ่ขนาดนี้แล้วคือคือว่าผมพอใจนะครับเพราะว่า คือตามเป้าที่ผมวางไว้แหละครับคือ ถ้าเทียบกับหมูป่าเจ็ดเดือนเนี่ยเขาจะบางนะครับบาง โตโตบ่ได้ใหญ่ขนาดนี้อันนี้เขาจะเด่นเน้นเด่นเรื่องเนื้อครับก็สิก็สิ ดีดีจังนึงครับผม โตไว เขาก็คอนเซปต์เขาครับโตไว ขายของการเรื่องขายเนี่ย เรื่องขายนี่ ขายได้ได้ทุกขนาดทุกไซส์ทุกแบบครับ เรื่องขายถ้าหมูเขาบ่ป่วยนะครับถ้าหมูป่วยก็จะเป็นอีกแบบนึงนะครับ เดี๋ยวก็เริ่มต้นจากการ โตไวเนี่ยแหละครับโตไวกับขาเฮาให้อาหาร ถ้าเฮาให้อาหาร ถ้าสมมุติเป็น เป็นหมูน้อยนะครับแต่เป็นอาหารเฮาให้ทั่วไปอ่ะถ้าบ่ได้มีอาหารเสริมเข้าไปอ่ะ โอกาสโอกาสใหญ่อ่ะผมผมว่าจะมี มีหน่อยครับเพราะว่าเขาบ่ได้มีอาหารที่เสริมสร้างโปรตีน มีสารอาหารที่ช่วยการในการเจริญเติบโตเขาอะครับ ก็อาจจะใหญ่อยู่ครับแต่ว่าอาจจะช้าจักหน่อย แนะนำให้ ซื้ออาหารก็ได้ครับสูตรหนึ่งพวกเนี้ยเอามาผสมให้เขากินครับหรือว่าให้ ต้องเข้าใจนะครับถ้าเป็นหมูน้อยอ่ะ เขาบ่ได้ขาย แบ่งปันนะครับแต่ขายแบ่งปันกับเขาเพิ่นสิบ่ได้เน้นเรื่องน้ำหนักหลายครับถ้าเป็นขายแบ่งปันเนาะ แต่ว่าถ้าขายน้ำหนัก ขายน้ำหนัก ก็สิเน้นเรื่องอาหารจักหน่อยเราต้องอัดอาหารเขาให้เขาตลอด คือที่ผมเคยเฮ็ดได้อะครับที่ผมเคยเฮ็ดได้ใส่เจ็ดกิโลนะครับ นับนับหนึ่งจากมื้อที่เลี้ยงนะครับนับหนึ่งจากมื้อที่เลี้ยง สองเดือนครับ สองเดือนผมสามารถ เฮ็ด หมูน้ำหนักถึงเจ็ดกิโลได้ครับ บางคนอาจจะบ่เชื่อครับแต่ว่าผมก็เคยเฮ็ดมาแล้วเพราะว่าอย่างที่ครับคือ ช่วงสามสิบมื้อครับ สามสิบมื้อ คลอดหลังจากคลอดนะครับเขาจะกินนมแม่เขาเต็มที่แล้วครับแล้วก็เขาผมก็จะให้อาหารเม็ด รองหัดให้เขากินพร้อม พอ พอถึงตอนแยก พอถึงตอนแยกนะครับพอถึงตอนแยก พอถึงตอนแยกนมเขาก็กินอาหารได้ก็บ่ได้มีปัญหาหยังเขาก็อัดอาหารให้อาหารผมบ่ได้ให้เช้าเที่ยงแลงนะครับผมต้องบอกตัวนี้ผมสิให้เช้า เช้าเทื่อนึงแล้วก็ถ้าสมมุติเขากินเบิด ผมเกลี่ยหมูผมสิให้อาหารหมูตอนเช้าคือหกโมงครึ่งนะครับหกโมงถึงหกโมงครึ่ง ก็ตอนสายผมสิให้อีกครับประมาณเก้าโมงแล้วก็ ก็เบิ่งอาหารถ้าเขาเบิดผมก็สิเติมเติมตลอดเติมตลอดแล้วที่เนี่ยหมูเขา ได้กินอาหารอย่างต่อเนื่องอ่ะเขาสิใหญ่ไวครับแล้วก็สิลงพุงตัวใหญ่ไว แล้วก็เขาสิย่นระยะเวลาในการ ในการขุนเขานะครับสั้นลงครับแล้วก็ที่เนี่ยเขาก็สามารถขายได้เร็วผมต้องบอกเลยนะครับว่าถ้ายิ่งเขายืดเวลาการการเจริญเติบโตเข้าไปเรื่อยๆครับ เรื่องอาหารพวกอันเนี้ย เรื่องอาหารเรื่องต้นทุนเฮาที่มีครับก็จะยืดไปก็จะจะหลายไปครับก็เลยแนะผมแนะนำว่าฟ้าวขุนครับฟ้าวขุนให้ให้ให้ได้น้ำหนักครับอันนี้ก็เป็นเจ้าดุกดิกครับใกล้คลอดเดี๋ยวอีกเดือนกว่าๆช่วงต้นปีหน้าก็ได้คลอดครับก็ที่ว่าเขาจะรับกันไปได้ครับ นี่แหละครับก็สิ ก็สิผมสิบอกเลยครับว่าเรื่องเรื่องอาหารนี่สำคัญเลยครับถ้าเรื่องโต เพราะว่าเกี่ยวกับการโตการโตไว แล้วก็ถ้ายิ่งโตไวเท่าใดเฮาแฮ่งได้ขายเร็วครับแฮ่งได้ขายเร็ว นี่ที่ผมบอกเนี่ยคือกรณีในการ ขายขายน้ำหนักนะครับขายน้ำหนักให้พ่อค้าแต่ว่าคันคนว่า เอ่อบ่ได้ขายพ่อค้าล่ะขาย ขายแบ่ง ขายแบ่งก็ดีครับขายแบ่งก็ดี ก็สิ บ่ได้เน้นเรื่องน้ำหนักครับสำหรับผมนะครับขายขายแบ่งถ้าสมมุติบางบางคนก็หมูอายุสี่สิบห้ามื้อห้าสิบมื้อจังซี่ครับก็ขายได้บางคนบางคนเพิ่นถาบ่ไหวเพิ่นก็รอแค่ว่า อ่าหมูได้สามสิบมื้อตอนไหนบอกเด้อครับจังซี่ ก็เพิ่นก็จะเข้ามาเอาแต่ว่าถ้าเป็นมือใหม่ถ้าเป็นมือใหม่อีหลีที่บ่เคยเลี้ยงอ่ะ หมูอายุเพิ่งหย่านม อายุได้แค่สามสิบกว่ามื้อเนี่ยผมสามสิบมื้อจังซี่ครับผมผมบ่แนะนำให้จะฟ้าวซื้อครับเพราะว่าหยังติครับคือตอนนั้นเขายังกินอาหารบ่เป็นก็ยังบ่ค่อยแนะนำปานใดเดี๋ยวก็สิมีปัญหาเรื่องเขาเลี้ยงก็สิไปบ่รอดเนี่ยก็ขอ ขอให้ หลังจากหลังจากกัน เขาเขาหย่านมนะครับลองถามจากผู้ผู้ขายเขาครับว่าเขาสามารถกินอาหารได้ไปแต่ว่าถ้าเขาเพิ่งแยกนมแล้วก็เขาเอาไปแล้วโอกาสรอดน่ะหน่อยครับ โอกาสรอดหน่อยแล้วก็ที่เนี่ยมันก็ก็จะมีผลตามมาเรื่องกินเรื่องลำไส้เรื่องนู่นนี่นั่นก็จะตามมาครับแต่ว่าถ้าแนะนำได้ก็คือที่ผมแนะนำผมก็จะบอกว่า ถ้าเป็นไปได้ให้หมูอาหารให้หมูน้อยเขาอ่ะสามารถกินอาหารเป็นก่อนครับค่อยไปเอาก็ได้ครับบ่ต้อง บ่ต้องฟ้าวครับบ่ต้องย้านว่า บ่ได้หมูครับ มีมีหลายเจ้าครับมีหลายเจ้าผมจะบอกตัวนี้ คือบ่ได้ว่าอันนี้นะครับคือว่าผมผมเห็นใจพี่น้องมือใหม่ว่าเห็นถามผมมาหลายครับเรื่อง เฮาควรจะเอารุ่นใดใส่ใดจังซี่นะครับเรื่องน้ำหนักเนี่ยผมว่าเรื่องน้ำหนักผมบ่เกี่ยงครับขอแค่ว่า หมูแข็งแรงกินอาหารได้ครับ ถ้าเป็นหมูหมูเพิ่งหย่านมมาจังซี่ครับอ้วนจริงๆครับแต่ว่าถ้ากินอาหารเนี่ยบ่เป็น แล้วทีเนี้ยเฮาเอามาอยู่นำเฮาถ้ากินอาหารบ่ได้เนี่ยโอกาส โอกาสจ่อยก็มีนะครับบ่แม่นว่าเห็นเขาอ้วนแล้วก็จะอ้วนต่อไปต่อไปครับ อ้วนได้ก็จ่อยได้ครับอ้วนได้ก็จ่อยได้บ่ต้องบ่ต้องไปย้านครับแต่ว่าที่เนี่ยผมอันนี้คือผมแนะนำว่าให้ลองให้ลองถามผู้ขายก่อนครับว่าเขาสามารถกินอาหารได้ไปถ้ากินอาหารได้ปุ๊บเฮาเฮาต้องถามว่ากินอาหารแบบใดแบบใดพร้อมนะครับทีเนี่ยเวลาเฮาไปเลี้ยงครับ เฮาก็จะได้เฮ็ดคือเพิ่นแล้วก็การการเลี้ยงของเฮาอ่ะก็จะบ่ได้ติดขัดครับผมต้องบอกตัวนี้ก็สิการเจริญเติบโตก็สิเร็วครับ ก็เดี๋ยวมาต่อกันครับผมก็สิมี เรื่องการขายนะครับ สังเกตเบิ่งนะครับสังเกตเบิ่งเนี่ยคอกผมเนี่ย ก็สิบ่มีหมูน้อยนะครับช่วงนี้ <laughs> สำหรับพี่น้องไผที่ที่ที่ทักเข้ามาถามว่ามีหมูน้อยแบ่งบ่แบ่งบ่จังซี่ครับเดี๋ยวช่วงประมาณต้นมกราครับช่วงต้นมกราก็สิถ้าผู้ใดมักก็เข้ามาเบิ่งครับ เข้ามาเบิ่งก่อนผมผมต้องบอกตัวนี้ก่อนนะครับผมบ่ได้ส่งต่างจังหวัดครับก็คือจังเคยบอกทุกๆคลิปนี่แหละครับที่บอกว่าบ่ส่งต่างจังหวัดเพราะหยังเด้ครับ ผมอยากให้พี่น้องมาเบิ่งเองนะครับ แล้วก็ผมบ่อยากให้พี่น้องไปแบกภาระเรื่องค่าขนส่งครับ ค่าขนส่งสัตว์เนี่ยอยากแพงอยู่นะครับผมผมที่ผมศึกษามาเป็นหยังผมคือบ่ส่งให้บ่แม่นว่าบ่อยากขายครับต้องบอกตัวนี้เลยบ่แม่นว่าโอ้ยิงบ่อยากขายอิหยังผม ลองเปลี่ยนความคิดใหม่ครับเพราะว่า ถ้าสมมุติพี่น้องซื้อกับหมูกับผมตัวละ แปดร้อยถึงพันหนึ่งจ้ะครับ ถ้าแปดร้อยถึงพันหนึ่งค่าส่งสี่ร้อยครับ ค่าเอาตีไปตัวละแปดร้อยครับค่าส่งสี่ร้อยครับ สี่ร้อยเนี่ยบ่ได้รวมในในราคาหมูแปดร้อยนะครับ ก็คือต่อครับพี่น้องที่ซื้อ หมูกับผมเป็นตัวละพันสองใช่ครับมันคุ้มบ่ครับผมบอกเลยว่าบ่คุ้มครับ ต้องบอกตัวนี้ ราคาสี่ร้อยครับราคาสี่ร้อยมันเป็นราคาสี่ร้อยต่อตัวนะครับบ่ได้ บ่ได้แบบสี่ตัวห้าตัวมาร่วมกันเทื่อนึงที่เท่ากับสี่ร้อยนะครับ ผมต้องบอกตัวนี้ ผมบอก <laughs> บ่คุ้มครับบ่คุ้มบ่คุ้ม คือผมอยากบอกว่าผมเวลาอ่านพี่น้องทักมาถามผมอ่ะผมต้องถามก่อนว่าอยู่จังหวัดใดอยู่ไสจังซี่ครับแต่ว่าถ้าอยู่ใกล้ผมอ่ะผมแนะนำให้เขามาเบิ่งก่อนครับให้เขามาเบิ่งก่อน ถือใจบ่ถือใจบ่ซื้อซื้อบ่ซื้อบ่เป็นหยังครับเพราะว่าขอ ขอให้ถือใจพี่น้องก่อนผมอยากให้ถือใจนะครับต้องต้องเข้าใจครับผมผมขอให้ถือใจเพราะว่า ถ้าซื้อไปแล้วบ่ถือใจ มันสิ มีความรู้สึกว่าบ่ดีว่าบ่พอบ่พอใจในอิหยังเนี่ยครับถ้าเราได้ของดีไปจั่งใดเราก็มีความสุขครับเราก็มีความสุขคือเก่าครับ อยากกันได้หมู หมูบ่ บ่ดีหรือว่าบ่ถูกใจไปจังซี่ครับ ก็ มันก็สิมีความรู้สึกบ่ดีต่อกันนะครับผมบ่อยากให้มีความรู้สึกแบบนั้นนะครับผมอยากให้เออสบายใจทั้งสองฝ่ายครับ ก็คือสิได้ แฮปปี้ทั้งสองฝ่ายนะครับการราคาก็ผมก็สิตั้งไว้ประมาณก็สิมีขึ้นมีลงครับผมบางเทื่อก็ ที่เคยถามผมก็สิมีหกเจ็ดร้อยแต่ผมบ่ได้ขายแพงนะครับราคาพี่น้องกัน ก็คือถ้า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 หกร้อยเจ็ดร้อยไปนี่ถ้าว่ามีขายบ่ตอนนั้นยังบ่มีครับ ถ้าผู้ใดอยากอยากได้ราคานั้นผมแนะนำให้ลองลองลองมาเลี้ยงอย่างผมก่อนนะครับเพราะราคาอาหารราคาห้ำเฮาก็ได้แบกราคาก็สูงคือกันครับก็ลองก็ต้องเข้าใจผมในตัวนี้พร้อมเพราะว่า ผมก็ ที่ก็ไทบ้านเนาะบ่ได้ บ่ได้ว่าเฮาสิเลี้ยงขายอิหยังขนาดนั้น แต่คือที่แนะนำได้ก็ถ้าเป็น ผู้ใดมี หรือว่าต่างจังหวัดนี่ครับลองหาในพื้นที่ ลองหาในพื้นที่ใกล้เคียงเฮาก่อนครับ เพราะว่าเฮาสิได้ลดภาระเรื่องค่าใช้จ่ายการการขนส่งครับก็สิง่ายแล้วก็ถ้าเป็นอยู่ใกล้ผมก็แนะนำให้ไปเอาครับ เพราะว่า อย่างน้อยเราได้เห็นหมูครับเราได้เห็นหมู ก็สิได้ถูกใจ ก็สิว่าถ้าสมมุติสั่งไปแล้วส่งพัสดุไปแล้วจังซี้ครับคนในรูปก็เป็นจั่งซั้นพอมาฮอดก็เป็นจั่งซี้จั่งซี้ครับ มันคนตัวเดียวกันบ่จั่งซี้ผมบอกเลยว่าสมมุติผมส่งหมูคืนนี้ไปฮอดเจ้าตอนเช้าหรือว่าตอนเที่ยงตอนบ่ายจั่งซี้ครับหมูช่วงนั้นหมูบ่ได้กินอาหารนะครับ หมูบ่ได้กินอาหารอาจสิมีผอมมีหยัง บ้างครับ นี่แหละครับก็คือบ่อยากให้ แบบบ่พอใจกันในตัวนี้ก็ลองลองศึกษาเบิ่งครับลองศึกษาเรื่องการซื้อขายเบิ่งแต่ว่าผมให้ผมแนะให้ผม เรื่องการส่งต่างจังหวัดผมผมบ่อยากส่งนะครับ ผมบ่อยากให้พี่น้องแบ่ง ไอ้มาเสียค่าขนส่งส่วนหลายแบบนี้ผมเสียดายครับ นี่แหละครับไผที่เขามาเบิ่งตอนนี้แล้ว ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมส่องหมูป่าท่งนาฟาร์มครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับตอนคลิปนี้ที่ผมบอกก็จะเป็นเรื่องการโตไวและก็ขายของครับเรื่องขายของกับเรื่องการขายหมูเนี่ย เดี๋ยวจะย้อนมาเรื่องการขายหมูครับนี่คือเห็นหมูใหญ่ๆสิเห็นหมูแม่ลูกอ่อนนอน นอนอยู่จังซี่นะครับนอนเอเลียดอาลาดอยู่นี่ บ่แม่นว่า เฮาขายได้บ่ขายได้ครับนี่แม่นี่ก็ท้องนะครับเจ้าบุญตา ท้องแล้วอากาศก็จะร้อนจังหน่อย เดี๋ยวผมก็จะมีนี่นะ นี่อันนี้ข้างหน้านี่ที่เป็นนี่ก็เป็นร่างอาหารนะครับเพราะว่าถ้ากินแล้ว ถ้ากินแล้วเนี่ยผมผมจะเอาถอดถอดร่างอาหารออกมาล้างทุกคอกครับ ก็สิคือสะอาดสะอาดแน่นอนครับเกิดชื่อเฮาสิลดปัญหาการเกิด อ่าอาหารที่หมักหมมการ <coughs> การเกิดโดนแล้วก็ทำให้เป็น เชื้อโรคเชื้อราไปครับการเรื่องกินเรื่องหยังอยู่คอกผมก็บ่มีนะครับผมสามารถหายใจได้เต็มปอดครับเพราะว่าหมูผมอิหยังผมก็เรื่องกินน่ะผมบ่ได้มีปัญหาครับเดี๋ยวย้อนกลับเข้ามาเรื่องการขายหมูต่อครับผม ก็คือ ไอ้ตัวนี้นะครับก็คือ การขายเนาะไอ้ถ้าเป็นแม่แม่ม่านจังซี่นะครับแม่ม่านจังซี่ท้องใหญ่ๆจังซี่ ขายได้คือกันครับขายได้ ก็คืออย่างทุกคนที่เคยเคยเห็นแหละครับการขายได้ แล้วถ้าเป็นแม่ม่านเออแล้วถ้าเป็นแม่ที่เฮาบ่สามารถให้ลูกได้ล่ะ แบบเขาบ่สามารถเนี่ยให้ลูกให้เฮาได้แล้วแบบเขาสุดแล้วจังซี่นะครับก็อายุประมาณสี่ปีห้าปีจังซี่ครับที่ที่เคยเห็นถามผมก็คือหกปีเนาะสามารถให้ก็ยังให้ลูกได้ พอลูกออกมาก็เป็นบ่โตบ่ใหญ่หลอดๆจังซี่นะครับก็คือตัวนั้นขายได้อีกบ่อายุหกปีเจ็ดปีนะครับผมต้องบอกว่าขายได้กันครับขายได้ ขายได้ขายแบบใด คือคือตัวนี้ผมผมที่ผมศึกษาในกลุ่มอะครับก็สิมีคนรับซื้อครับเพิ่นสิซื้อในราคา แม่ปดครับแม่ปดแล้วก็เพิ่นอาจจะมีชั่งน้ำหนักบ่หรือว่าจังใดก็ก็ลอง สอบถามเบิ่งก็ได้ครับแต่ว่าผมบอกว่าก็คือขายได้ขายได้ตั้งแต่หมูน้อยจนฮอดหมูเฒ่าหมูแก่นะครับขายได้เบิด บ่ต้องไปห่วงว่าเฮาสิเอาไปจังไดมาจังใดจังซี่ขายได้บ่ได้จังซี่นะครับลอง ลอง เอ่อศึกษาในกลุ่มเบิ่งครับกลุ่มซื้อขายครับซุมื้อนี้ตลาดอยู่ในมือเฮาล่ะครับตลาดอยู่ในมือเฮาก็คือการค้าขายสิบ่ได้อยู่ตลาดแบบ ตลาดทั่วไปแหล้วครับก็สิว่าซุมื้อนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วครับก็คือตลาดอยู่ในมือเฮาเฮาก็สามารถ เฮาก็สามารถเฮ็ดได้คือกันครับบ่ได้บ่ได้มีปัญหา บ่ได้คิดว่าบ่ต้องอย่าอย่าไปย้านว่าบ่ได้ขายครับบางคนคิดว่าโอ้เลี้ยงแล้วไปขายไสก็ยังคลิปที่ผมบอกแหละครับการค้าขาย การค้าขายขายแบบประมาณนั้นจังซี่นะครับ ผมก็สิแนะนำไปวิธีคร่าวๆครับสำหรับการที่ค้าขายผมเดี๋ยวค้าขายการขายแบ่งกับขายพ่อค้าเดี๋ยวผมสิมาเว้าในคลิปต่อไปครับก็สิเว้าเจาะลงรายละเอียดอีกคลิปอีกต่อไปก็สิ จะได้เว้าแบบนี้เนาะแต่สำหรับคลิปนี้มันก็สิบกว่านาทีแล้วเดี๋ยว ผมสิขอฝากคลิปไว้ประมาณส่ำนี้ก่อนนะครับผม ก็สำหรับใครที่เขามาเบิ่งฮอดตอนนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเลยนะครับ สำหรับใครที่กดติดตามกดไลค์แล้วพี่น้อง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากขอบคุณครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของ ของผมต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้หมูป่าท่งนาฟาร์มก็สิขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้นะครับ ถ้ามีตัวใด ข้องใจอยากรู้ส่วนตัวนั้นตัวนี้ก็เดี๋ยวผมสิฝากเบอร์โทรไว้ครับเบอร์โทรผมก็ศูนย์ แปด แปด ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด หก แปดครับตัวใดที่ผม รู้จักถ้าผมเคยผ่านเคยมีประสบการณ์มาแล้วผมก็สิบอกว่า ผมก็สิแนะนำได้ครับแต่ว่าถ้าตัวใดที่ผมยังยังบ่เคยยังบ่รู้จังซี่ ก็เดี๋ยวผมก็อาจจะตอบบ่ได้ก็มีนะครับเพราะว่าหมูเฮาบ่ได้ป่วย บ่ได้ไข้ตลอดนะครับหมูเฮาแข็งแรงอยู่แล้วบ่ต้องไปย้านครับ สำหรับหมูป่าท่งนาฟาร์มก็ที่ขอฝากคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับผม สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ